อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกา เรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาเนยโยปาเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เอสังพันเตสุจิราปาลินิพุตัมปีตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจาภิกขุสังฆัญจาอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆกาเลตุอชาตเคปานุเปตังสรณังคตัง ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่า